สวัสดี The Shock ทุกคนนะครับ ผมครูตรีมีเรื่องเล่านะครับ ก็ต้องบอกว่าปีที่ผ่านมาถือว่าเป็นปีที่ค่อนข้างเหนื่อยของใครหลายๆคนเลย แต่ในปี 2569 ที่กำลังจะมาถึงนี้ ก็ขอให้เป็นปีที่ดีของใครในหลายๆคนครับ ที่รู้สึกว่าปีที่ผ่านมามีข้อผิดพลาด หรือมีอุปสรรคปัญหาต่างๆมากมาย ก็ขอให้หมดไปในปีนี้ ส่วนใครก็ตามที่รู้สึกว่าในปีที่ผ่านมาเป็นปีที่ดีของฉัน ก็ขอให้ปี 2569 ก็ยังดีต่อเนื่องและดีขึ้นไปนะครับ ในวาระปีใหม่ 2569 ที่กำลังมาถึงนี้ ก็ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ที่ตัวท่านเคารพนับถือและตัวผมเคารพนับถือ ดลบันดาลและให้ท่านและครอบครัวนะครับ มีความสุขสมหวังในทุกๆประการ และที่สำคัญก็ยังฟัง The Shock กันต่อไป เพิ่มความหลอนในจิตใจนะครับ มันคือความสุขแบบนึงของพวกเราอะเนาะนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่กับทุกท่านครับ